ผู้ป่วยเด็กที่มีอาการสำลักคือ 1 คือคนไข้ที่เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยในช่วงอายุ 1-8 ขวบ ถ้าสมมติเด็กตัวเล็กๆมากๆการที่เราจะเข้าไปยืนข้างหลังเขาเนี่ยมันจะเกิดความไม่ถนัดในการช่วยเหลือของคนที่เข้าไปช่วย ในกลุ่มผู้ป่วยเด็กอายุ 1-8 ปีเนี่ยเขาจะไม่สูงมากค่ะ เวลาที่เรายืนเนี่ยเด็กอาจจะตัวเล็กกว่าเราทำให้เกิดความไม่ถนัดในการช่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะแนะนำให้นั่งข้างหลังเขาในท่าแบบนี้ค่ะ พยายามเข้าข้างหลังเขาให้เขานั่งแล้วก็พิงที่ตัวเราโดยที่เราสามารถอ้อมตัวเด็กเข้าไปได้นะคะ โดยที่การวางมือเนี่ยเหมือนกับในผู้ใหญ่เลยก็คือมือขวาเนี่ยจะอยู่บนลิ้นปี่เด็ก แล้วมือซ้าย หรือถ้าบางคนถนัดซ้ายมากกว่าจะเอามือซ้ายอยู่ที่ลิ้นปี่เด็กก็ได้นะคะ โดยที่มือขวาเนี่ยประคอง มือที่ประคองเนี่ยเป็นมือที่ออกแรงโดยการกระทุ้งขึ้น ถามว่าแรงขนาดไหนคือแรงจนที่เราสามารถรับรู้ได้ว่าเด็กมีการไอออกมาได้นะคะ หมอจะทำให้ดูนะคะ กดเข้าไปที่หน้าอกค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเจ็บ สิ่งที่เรากดเนี่ยคือเราต้องการที่จะเพิ่มแรงเข้าไปในช่องอก เพื่อที่ทำให้แรงดันพวกนี้เนี่ยสามารถกระตุ้นให้สิ่งแปลกปลอมที่ติดค้างอยู่ในคอของเด็กเนี่ยหลุดออกมาได้ค่ะ ถามว่าทำกี่ครั้งก็คือทำจนกว่าที่เด็กสามารถจะหายใจเองได้ แล้วก็ไอเอาสิ่งแปลกปลอมที่อุดกั้นทางเดินหายใจอันนั้นออกมา ทำไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ ในเด็กที่สำลักเนี่ยถ้าเราช่วยเหลืออย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยลูกของท่านจะกลับมาเป็นปกติ 100% ได้เลยค่ะ